ค่ะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้ร่วมนะคะได้ร่วมทำบุญกับคณะนิรนาม ใช่ไหมคะ อ่าคณะวงนิรนามอยู่ที่กระนวล ขอค่ะมีงานตลอดปีค่ะมีโอกาส ค่ะมีโอกาสจะได้มารวมวงกันอีกนะคะแต่ขออนุโมทนาสาธุเด้อค่ะเด้อ ค่ะสา สาธุสาธุค่ะสาธุค่ะ
ขอให้เจ้าภาพ คือคอยแถะเป็นแต่เพิ่นว่าจ่ายเงินถึงมืออื่น ขอให้เจ้าภาพ ถึงใจขนาดเลยขอบ และจะ ดวงตา ขอบูชา เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอบูชา พระรัตนตรัย ยกมือไหว้ เสมอมา ขอบูชา พระบิดา คุณมารดา ที่ ผู้เพิ่นได้ เลี้ยงเฮา มา อายุหายา ยามมีไข่ อายุหายา ยามมี ไข่ สาธุเอาลองอีกรอบหนึ่งเพราะว่าสิเห็นคลิปให้คุณพี่หอมนะคะเป็นเพลงกฐินนะคะ ร่วมบุญนะคะให้คุณพี่สว่างและนะคะญาติญาติสุภสุคนนะคะขอบคุณขอบคุณ อาลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันคุณพี่พี่จ๋าทั้งสองคนเลยพี่คนสวยเลยนะคะมามามาฟ้อนน้ำกัน มวนได้เด้อค่ะมวนได้ค่ะงานบุญ ขอเสียงไม่นะพี่ ขอเสียงไม่ก็ดีพี่ ขอบคุณค่ะ เอาซ่าก็ดีเด้อ มันไม่โหดนะ อยู่ไกลแค่ไหนรู้ว่าใครๆก็นัดกันมากฐินตุลาเชิญมาร่วมงานวันนี้ ลูกทุ่งกลองยาวพินนี้ระนามโชคดีมาสร้างสีสันวันนี้ คุณมีโชคดีในลาย พินนี้ระนามทำใจให้ไร้มนทิน มาแห่กฐินทั่วถิ่นใน แดนสยาม เจ้าภาพใจดีไมตรีเรื่องชื่อหรือนามน้ำใจคนสว่างงดงามนี่แหละสยามเมืองยิ้มของไทยเริ่มใจยินดี วันนี้เรามาร่วมกัน ประชาสัมพันธ์ให้รู้ทั่วกันพี่น้องทั่วไป จัดงานยิ่งใหญ่บุญจะได้สมบารมี รวมญาติเพื่อนบ้านวันนี้ขอให้สุขีอยู่ดีมีแฮง ลุกขึ้นมาฟ้อนมาหย่อนน้ำกันเด้อค่ะเด้อ อยู่ไกลแค่ไหนรู้ว่าใครๆก็นัดกันมา กาถินตุลาเชิญมาร่วมงานวันนี้ ลูกทุ่งกลองยาวพินนี้ระนามโชคดีมาสร้างสีสันวันนี้ คุณมีโชคดีในลาย พินนี้ระนามทำใจให้ไร้มนทิน มาแห่กฐินทั่วทิศในแดนสยาม เจ้าภาพใจดีไมตรีเรื่องชื่อหรือนามน้ำใจคุณสว่างงดงามนี่แหละสยามเมืองยิ้มของไทย ปลื้มใจยินดี วันนี้เรามาร่วมกัน ประชาสัมพันธ์ให้รู้ทั่วกันพี่น้องทั่วไป จัดงานยิ่งใหญ่บุญจะได้สมบารมี รวมญาติเพื่อนบ้านวันนี้ขอให้สุขีอยู่ดีมีแรง